ทองคำฟิวเจอร์ขึ้นราคาจับใจ คาดเฟดลดดอกเบี้ยแต่ตลาดแรงงานอเมริกามีอะไรผิดพลาด ราคาทองคำฟิวเจอร์ปรับตัวขึ้นอย่างคึกคักในวันที่ สิบ พฤศจิกายนนี้ ตามเวลาของสหรัฐอเมริกาพุ่งสูงถึงเกือบ หนึ่งร้อย ดอลลาร์ ใกล้เข้าสู่ระดับ สี่พันหนึ่งร้อย ดอลลาร์ต่อออนซ์ปรากฏการณ์นี้เกิดขึ้นหลังจากมีการคาดการณ์ว่าธนาคารกลางสหรัฐ เฟด จะมีนโยบายลดอัตราดอกเบี้ยในการประชุมเดือนธันวาคม ซึ่งเป็นผลจากข้อมูลการจ้างงานที่อ่อนแอลง แต่นี่คือจุดที่น่าสนใจ นอกจากปัจจัยดังกล่าวราคาทองยังได้รับการสนับสนุนจากความอ่อนของดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งทำให้ทองคำมีราคาถูกลงสำหรับผู้ถือเงินสกุลอื่นๆ ทำให้เกิดคำถามว่าการลดดอกเบี้ยจะส่งผลต่อเศรษฐกิจโลกอย่างไร และทองคำจะเป็นทางเลือกที่ปลอดภัยสำหรับนักลงทุนในช่วงนี้หรือไม่ ข่าวล่าสุด ราคาทองคำตลาดโภคภัณฑ์นิวยอร์ก โคแม็ก สำหรับการส่งมอบเดือนธันวาคมปรับตัวขึ้น แปดสิบจุดสามศูนย์ ดอลลาร์ หรือ สองเปอร์เซ็นต์ มาอยู่ที่ สี่พันเก้าสิบจุดหนึ่งศูนย์ ดอลลาร์ต่อออนซ์ แต่อย่าลืมว่า นักลงทุนกำลังวิตกกับสถานการณ์ตลาดแรงงานในสหรัฐอเมริกา หลังจากบริษัทที่ปรึกษาด้านการจ้างงาน Challenger Gray and Christmas เปิดเผยว่า การประกาศเลิกจ้างพนักงานของภาคเอกชนในสหรัฐพุ่งสูงขึ้นในเดือนตุลาคม เนื่องจากบริษัทต่างๆ ปรับโครงสร้างพนักงานเพื่อให้เข้ากับยุคปัญญาประดิษฐ์ AI ที่กำลังขยายตัวอย่างรวดเร็ว ซึ่งเป็นสัญญาณที่น่ากังวลเกี่ยวกับอนาคตของตลาดแรงงาน ข้อมูลที่น่าสนใจ ในเดือนตุลาคมมีการปลดพนักงานรวม หนึ่งแสนห้าหมื่นสามพันเจ็ดสิบสี่ ตำแหน่งเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยแปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ จากเดือนกันยายน และสูงกว่าช่วงเดียวกันของปีที่แล้วถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อุตสาหกรรมเทคโนโลยี เป็นภาคส่วนที่ปลดพนักงานมากที่สุด โดยบริษัทเทคโนโลยีประกาศปลดพนักงาน สามหมื่นสามพันสองร้อยแปดสิบเอ็ด ตำแหน่งในเดือนที่แล้วมากกว่า เดือนกันยายนเกือบ หก เท่า สรุปในปีนี้บริษัทต่างๆ ได้ประกาศปลดพนักงานรวมกว่า หนึ่งจุดหนึ่ง ล้าน ตำแหน่งเพิ่มขึ้น หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และเป็นระดับสูงที่สุดนับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งเป็นช่วงที่โลกเผชิญกับวิกฤตโควิด สิบเก้า คำถามสำหรับคุณ คุณคิดว่าการลดดอกเบี้ยจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจหรือไม่ ทองคำจะเป็นทางเลือกที่ปลอดภัยสำหรับนักลงทุนในช่วงนี้หรือไม่ อนาคตของตลาดแรงงานในยุค AI จะเป็นอย่างไร ขอให้แสดงความคิดเห็นลงในการตอบกลับด้านล่าง อ่านข่าวเพิ่มเติม ยู บี เอส คาด ราคาทองโลก พุ่งแตะ สี่พันสองร้อย ดอลลาร์กลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท ดีแบงคอกอินไซต์ ดอท คอม สแลช นิวส์ สแลช เวิลด์ ขีด นิวส์ สแลช หนึ่งห้าห้าแปดห้าหนึ่งหนึ่ง สแลช โกลแมนแซกคาด ราคาทองโลก วิ่งถึง สี่พันเก้าร้อย ดอลลาร์ เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท ดีแบงคอกอินไซต์ ดอท คอม สแลช นิวส์ สแลช เวิลด์ ขีด นิวส์ สแลช หนึ่งห้าหกสองสองสี่ศูนย์ สแลช แบงก์ชาติจีนเข้าซื้อทองคำ สิบเอ็ด เดือนติดรวมถือครองล่าสุดกว่า เจ็ดสิบสี่ ล้านออนซ์ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท ดีแบงคอกอินไซต์ ดอท คอม สแลช นิวส์ สแลช เวิลด์ ขีด นิวส์ สแลช หนึ่งห้าหกสองหนึ่งสองแปด สแลช ติดตามข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่ เว็บไซต์ เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท ดีแบงคอกอินไซต์ ดอท คอม สแลช Facebook เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เดอะแบงคอกอินไซต์ X เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ทวิตเตอร์ ดอท คอม สแลช แบงค็อกอินไซต์ Instagram เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท อินสตาแกรม ดอท คอม สแลช ตีแบงคอกอินไซต์ สแลช YouTube เอช ที ที พี เอส โคลอน สแลช สแลช ดับเบิลยู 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 ดอท ยูทูบ ดอท คอม สแลช แชนเนล สแลช ยูสเม ห้า ที เด สอง เอ็กซ์ จี